ในเทศบาลเมืองยะลา อำเภอเมือง จังหวัดยะลา มีตลาดนัดแห่งหนึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องของสินค้ามือสอง ตลาดนัดมะพร้าวเป็นที่รู้จักของคนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยรู้จักกันในนามนักพังยอ ในตลาดนัดจะมีการขายเสื้อผ้า กางเกง กระเป๋า ของเล่น ซึ่งสินค้าเกือบทุกอย่างเป็นสินค้ามือสอง ส่วนร้านอาหารมีไม่มาก ตลาดนัดมะพร้าวมีสินค้าที่ยังคงมีคุณภาพและราคาถูก ให้นักท่องเที่ยวและผู้คนแถวนี้ได้ซื้อในราคาที่หลากหลาย ตามคุณภาพและชนิดของสินค้า ในตลาดนัดมะพร้าวเป็นตลาดสินค้ามือสองที่ตั้งอยู่ในชุมชนเสรี บริเวณถนนหน้าวัดยะลาธรรมาราม ใกล้กับสถานีรถไฟยะลา ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมือง แต่เดิมนั้นพ่อค้าและแม่ค้าจะขายของบริเวณใต้ต้นมะพร้าว จึงเป็นที่มาของชื่อตลาดนัดมะพร้าวจนถึงปัจจุบัน จากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวกลายสภาพเป็นห้องแถว ขณะที่บางร้านยังนิยมขายใต้ต้นไม้ใกล้ทางเข้า และบริเวณริมถนน นอกจากนี้ตลาดนัดมะพร้าวแห่งนี้แบ่งเป็นสองโซน คือโซนเก่าเริ่มต้นที่สี่แยกเปิดนานกว่า 11 ปี และโซนใหม่เริ่มที่วัดยะลาธรรมารามเปิดได้ประมาณ 8 ปีกว่า และในปัจจุบันนี้ตลาดนัดแห่งนี้ได้มีการเปิดร้านค้ามากกว่า 300 ร้าน นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจแห่งหนึ่งของจังหวัดยะลาที่มีผู้คนสามารถเดินท่องเที่ยวกันได้อย่างเพลิดเพลิน เพราะมีสินค้ามากมายให้ได้เลือกซื้อ มีทั้งสินค้าของเก่าและใหม่อยู่เสมอ ดังสำนวนที่ว่าตาดีได้ตาร้ายเสีย ในการเดินทางไปตลาดนัดมะพร้าว สามารถเดินทางได้หลายเส้นทาง โดยเส้นทางที่ง่ายที่สุดคงจะเป็นรถไฟ โดยผู้ที่สนใจสามารถขึ้นรถไฟไปลงที่สถานีรถไฟยะลา หลังจากนั้นเมื่อถึงสถานีรถไฟยะลา สามารถเดินเท้าไปยังตลาดนัดมะพร้าวใช้เวลา 10-15 นาที สำหรับใครที่ชอบความสะดวกจะมีรถตุ๊กตุ๊กให้บริการหน้าสถานีรถไฟ ราคาคนละ 30 บาท และสำหรับใครที่เดินทางมาไกลเพื่อไปตลาดนัดมะพร้าวในตอนเช้า สามารถพักที่โรงแรมยะลารามาตั้งอยู่ใจกลางเมืองยะลา ราคาห้องละประมาณ 650 บาท ที่ตั้ง 15-21 ถนนศรีบำรุง ตำบลสะเตง อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา สอบถามติดต่อจองห้องพัก เบอร์โทร 073-212-563 ในตลาดนัดมะพร้าว สินค้าที่ขายดีที่สุดเป็นเสื้อผ้ากางเกงมือสอง เนื่องจากสินค้ากางเกงมือสองราคาเริ่มต้นที่ 20 บาทขึ้นไป และมีสินค้ามือสองหลายแบบให้เลือกซื้อ อาทิ เสื้อผ้าสำหรับเด็กทารก เด็กเล็ก วัยรุ่นจนถึงผู้ใหญ่ เสื้อผ้าที่ขายดีที่สุดคงไม่พ้นเสื้อผ้าวัยรุ่นและผู้ใหญ่ ส่วนร้านอาหารในตลาดจะไม่ค่อยได้พบเห็น นอกจากเสื้อผ้ายังมีร้านของเล่น ร้านขายรองเท้ามือสอง และเครื่องมือเครื่องใช้จิปาถะต่างๆ ให้แก่ผู้สนใจได้เลือกซื้อ
ค่ะก็ขายที่นี่กี่ปีแล้วคะ
เกือบ20 ปีแล้วเกือบ20 ปีนะ
แล้วแบบขายดีที่สุดช่วงไหนคะ
ช่วงไหนช่วงแรกแรกเปิดตลาดนัดแล้วก็ช่วงหลังๆนี่ก็
แล้วก็เปิดเวลาไหนบ้างคะ
เวลาก็มาตี 7กว่าๆก็เริ่มเปิด ตี 8นี่แหละพอ ว่าจัดของเสร็จก็ประมาณตี 9ก็มาเริ่มขาย
แล้วราคาภายในร้านประมาณไหนคะ
20ต้นเริ่มต้นก็20 บาทนะ ก็ประมาณ20 บาทแล้วก็สามตัว100สองตัว100
จะเปิดให้บริการทุกวันอังคาร พฤหัส และวันเสาร์ของสัปดาห์ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา หากฝนตกจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกที วันที่เปิดกระสอบจะเป็นวันเสาร์และวันอังคาร ร้านค้าจะมีผู้คนมากมายที่เข้ามาเลือกซื้อสินค้าที่มีสภาพดี ส่วนสินค้าที่ยังคงเหลือจากการเปิดกระสอบก็จะถูกนำมาวางขายในวันพฤหัสบดี เพื่อให้ลูกค้าที่พลาดในวันเปิดกระสอบเลือกสินค้าตามร้านต่างๆอีกครั้ง และที่สำคัญในวันนี้ผู้คนจะน้อยกว่าวันเสาร์และวันอังคาร ซึ่งเป็นวันเปิดกระสอบอีกด้วย สำหรับตลาดนัดแห่งนี้ได้สร้างรายได้แก่ชาวจังหวัดชายแดนใต้ตลอดมา สร้างงาน สร้างอาชีพ และในยุคเศรษฐกิจแบบนี้สินค้ามือสองก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้อีกด้วย แถมยังได้รับสินค้าที่มีคุณภาพ รวมทั้งได้สร้างความสุขแก่ผู้มาเยือน และตลาดแห่งนี้จะไม่มีวันหายไป ตราบใดที่มีผู้คนยังคงสนใจสินค้ามือสองที่มีคุณภาพ